ยูทูบเบอร์ลาวที่เขียนภาษาไทยแม่นยูทูบเบอร์ที่บ่ฮักชาติ เป็นยูทูบเบอร์ที่ขายชาติขายแผ่นดิน อันนี้ก็มีหลายคนที่เว้าถึงเรื่องนี้เนาะ สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องเกี่ยวกับอ่าเรื่องของภาษาเนาะซึ่งว่ามีอ้ายผู้หนึงได้มาคอมเมนต์เฮาอยู่ในช่อง YouTube เนาะซึ่งว่าเฮาได้ลงคลิปอ่าเกี่ยวกับประตูไชไปเนาะเดี๋ยวอ่าคอมเมนต์อ้ายนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นให้เบิ่งอยู่ทางนี้เลยเนาะนี่เขาเจ้าเขียนว่า fuck you ประตูไชเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาว มึงยังกล้าเขียนภาษาไทยใส่ขาดจิตสำนึกแท้ๆพ่อแม่มึงคงสอนมาแบบผิดๆ คนเนรคุณแผ่นดินจะบ่มีแผ่นดินอยู่ในที่สุด ซึ่งว่าต่อกับคอมเมนต์ของอ้ายผู้นี้เองเนาะอ่าแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้นี้นี่เป็นอ้ายหรือเป็นเอื้อยเนาะแต่ก็สิขอเอิ้นว่าอ้ายซะเนาะจากคอมเมนต์ของอ้ายนี่เองก็ถือว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นคนทัศนคติจั่งใดเนาะซึ่งน่าจะเป็นคนที่แบบมีทัศนคติต่อภาษาไทยหลายเนาะซึ่งว่าการเขียนภาษาไทยในสื่อโซเชียลออนไลน์หรือว่าเขียนใน YouTube ใน Facebook Page เนาะก็คือ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เอิ้นว่าสิว่าจั่งใดเนาะคือภาษาลาวเราส่วนหลายนี่เขียนใน Google หรือว่าเขียนใน YouTube นี่ก็เวลาเราค้นหาข้อมูล search หาข้อมูลส่วนหลายเนาะถ้าเราเขียนเป็นภาษาลาวออกไปนี่ มันจะค่อนข้างจะค้นหาบ่เห็นเลยก็ว่าได้เนาะถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยนี่ใน Google หรือว่าในอ่าเว็บไซต์ต่างๆเนาะที่เราค้นหาข้อมูลนี่นะมันจะเห็นง่ายกว่าภาษาลาวเนาะคือบางเทื่อน่ะเราเขียนเป็นภาษาลาวเข้าไปใน Google เนาะบางเทื่อมันจะขึ้นมาว่าอ่าบ่มีเว็บที่ท่านค้นหาเนาะมันจะขึ้นมาประมาณนั้นเลยเนาะซึ่งว่าการเขียนภาษาไทยใน YouTube บ่หรือว่าใน Facebook บ่เนาะก็คือมันเป็นการที่ว่าเราเฮ็ดให้อ่าหลายชาตินั้นเข้าใจเนาะยกตัวอย่างเช่นก็คือ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาลาวเนาะจะมีเพียงแต่คนลาวเท่านั้นที่อ่านได้และอ่านเข้าใจ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยเนาะถ้าเขียนเป็นภาษาไทยนี้จะมีสองประเทศหรือว่าสามประเทศแล้วเข้าใจเนาะก็คือภาษาไทยส่วนหลายนี้เขาเจ้าใช้หลากหลายในในกลุ่มอาเซียนของเราเลยก็ว่าได้เนาะจะมีอ่าคนที่อ่านภาษาไทยได้เนาะส่วนหลายเนาะประเทศที่ว่าค่อนข้างจะอ่านภาษาไทยได้แล้วก็เขียนพิมพ์เข้าใจเนาะจะมีประเทศลาว ประเทศอ่ากัมพูเชียเนาะประเทศเมียนมาเนาะซึ่งว่าสามประเทศนี้แล้วก็อ่านภาษาไทยเข้าใจแล้ว แต่ว่าภาษาไทยนี้มันบ่ได้แม่นภาษาหลักของประเทศเขาเจ้าเนาะซึ่งว่าถ้าเขียนเป็นภาษาไทยนี้แน่นอนอยู่แล้วสามประเทศนี้เข้าใจแน่นอนเนาะนั่นก็คือลาวเมียนมากัมพูเชียเนาะเขาเจ้าจะเข้าใจเลยภาษาไทยนี้ ถ้าสมมุติเราเขียนเป็นภาษาลาวเนาะก็จะมีเพียงแต่คนลาวเท่านั้นที่ว่าเข้าใจภาษาลาวนี้ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาไทยจะเข้าใจกันแหละอ้อมข้าง สามสี่ ประเทศเนาะซึ่งว่าการที่เราเขียนเป็นภาษาไทยเนาะบ่ได้แปลว่าเราบ่ฮักภาษาเราบ่ได้แปลว่าเราบ่ฮักประเทศของเราเนาะเราก็ฮักประเทศของเราคือกันเนาะแต่ว่าเราจะใช้ภาษาที่มันง่ายในการสื่อสารเนาะก็คือภาษาไทยเป็นภาษาที่ คนทั่วไปสามารถอ่านได้เนาะ ก็คือประเทศลาว ประเทศไทย เมียนมา กัมพูเชีย สามารถอ่านได้เนาะ ถ้าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษเด้บัดนี้ ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษคนที่ตกภาษาอังกฤษก็ถือว่าหลายพอสมควรนะ ก็คือเราสามารถเขียนได้ทุกภาษาเนาะ เพียงแต่สื่อสารให้มันเข้าใจเนาะ เราก็เลยอ่าเลือกเขียนเป็นภาษาไทย ซึ่งว่าภาษาไทยมันจะเฮ็ดให้เราอ่าสื่อสารเข้าใจ แล้วก็จะเฮ็ดให้หลายคนที่ว่าเข้าใจในหัวข้อที่เราเขียนเนาะ ก็คือมี สามสี่ ประเทศที่ว่าอยู่อ้อมข้างประเทศไทยนี่เข้าใจภาษาไทยเนาะ ถึงว่าจะแนวใดก็ตามเนาะท่านผู้ชม ภาษาที่เราสื่อสารส่วนหลายนี่ก็จะเป็นภาษาไทยเด้เนาะ เพราะว่าคนลาวเราส่วนหลายนี่ก็คือคือที่เราเว้าในคลิปผ่านมาแหละเนาะ ขนาดแป้นพิมพ์ที่ว่าอยู่ในโทรศัพท์ของคนลาวนี่นะ ภาษาแสดงนี่ก็ยังเป็นภาษาไทยแหละ ซึ่งว่าคนลาวเราส่วนหลายก็จะเข้าเข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วเนาะ